สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการใส่เบอร์เพิ่มเบอร์ ในส่วนของบัญชี Gmail ของเรากันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่เบอร์หรือเพิ่มเบอร์เข้าไปนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail คลิกกันเข้ามาได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือคลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของ ขั้นตอนถัดไปให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ในส่วนของด้านบนนะครับ แล้วก็ให้ทำการเลื่อนหานะครับ ไปยังในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในหน้าแท็บของข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อน ไปยังด้านล่างๆนิดนึงนะ เลื่อนลงมานิดนึงกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของการเพิ่มเบอร์ กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกในส่วนของการเพิ่มเบอร์กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าหมายเลขโทรศัพท์ของเรากันนะครับ ก็จะโชว์อยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของการเพิ่มเบอร์ ที่เขียนว่าเพิ่มเลยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของ ระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสผ่าน อีเมลของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่รหัสผ่านอีเมลของเราให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่แล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกถัดไปด้านล่างกันลดครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนใส่ในส่วนของ เบอร์โทรศัพท์ของเรากันนะครับ เมื่อเราใส่ส่วนของเบอร์โทรศัพท์กันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของถัดไปด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของเพิ่มเบอร์โทรศัพท์กันแล้วนะครับ เราก็จะเข้าเรา สำหรับในหน้านี้นะครับก็ให้เราทำการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของเรากันนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของการรับรหัส OTP นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะส่งรหัส OTP มาที่มือถือของเรากันนะครับ แล้วก็ให้เรา เอารหัส OTP ที่เราได้นะครับ เอามาใส่ตรงข้างบนกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัส OTP กันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของการยืนยันนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของข้อมูลส่วน บุคคลของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามากลับมายังหน้าของข้อมูลส่วนบุคคลกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของเบอร์โทรนะครับ ก็ได้ถูกเพิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์บัญชี Gmail ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ